หัวข้อ Two Note Lick Pentatonic นะครับ เราจะใช้โน้ต 2 ตัวของ Pentatonic นะครับยกตัวอย่างเป็นโน้ตตัวนี้ก่อนนะ ใน Scale E minor Pentatonic นะครับ ผมจะใช้โน้ตตัว สาย 4 ช่อง 5 นะครับ แล้วก็สาย 4 ช่อง 7 เนี่ยนะ5 7 5 7 นะครับ แต่ว่าเล่นถอยหลังนะเป็นตัวนี้นะครับ เวลาดีดเนี่ยเทคนิคก็คือเราจะวาง pick ไม่แรงมากนะไม่แบบไม่ขยับงี้นะ ดันลงไปเบาๆคลายตัว ขึ้นแล้วก็ดัน อุดสายนะทุกตัวอย่างนี้นะ ให้เราเล่นแบบนี้ได้ก่อนผมจะนับเป็น4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1สัมผัสแรกนะครับ pentatonic ที่เราใช้ก็จะเป็นบล็อก A minor นะครับช่องนี้5 2 5 2เนี่ย7 5 9 7 17 12 9 12 10แล้วก็14 12เนี่ย วางนิ้วให้ดีนะ วางเบาๆอย่างเงี้ย ต่อก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เกียร์เลสดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ถนัดเท่าไหร่มันเตี้ยไปนะโอเค อย่างนี้รู้สึกดีขึ้น <laughs> สนใจสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะครับตัวนี้ 1,890 นะ โอเคทีนี้มาดูนะครับเราจะจัดเรียงเป็น 4 3 4 3 2 1นะดีสลับทุกตัวนะ ลองลง pick เบาๆก่อน pick เข้าไปนะครับลงเบาๆนะมือซ้ายกระดิกลงไปเบาๆนะ แบบนี้นะ นี่เราเล่นกับ pentatonic ทั้งคอนะ เนี่ย ต่อไปเราจะผสมในเรื่องของการเล่น pull off เข้ามาด้วยนะครับก็คือเป็น 4 วาง pick ให้แบบกัด pick นิดนึงละ pull off ลงขึ้น ลองเล่นทั้งคอดู ประมาณนี้ครับแล้วก็4 3 4 3 2 1นะจะได้สำเนียงแบบ โอเคลองฝึกดูครับผม